This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับของฟรีนะครับ มี 2 ชิ้นนะครับนะ โอเคขั้นแรกเลยเนาะให้เราทำการกดตรงนี้นะครับนะ จะเป็นกล่องของขวัญเนาะ แล้วก็อันแรกนะครับ คือเราต้องมีพรีเมียมนะครับนะ ถึงเราจะสามารถกดถึงจะได้ของฟรีชิ้นแรกนะครับ อันนี้เป็นของฟรีเนาะอันนี้ไม่เป็นพรีเมียมนะครับ ข้างบนคือพรีเมียมข้างล่างคือฟรีนะครับนะ นี่นะคือถ้าเรากดแล้วคือเราต้องเติมพรีเมียมนะครับนะพรีเมียม Roblox นะถึงจะได้นี้นะครับนะโอเคเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับของฟรีเนาะง่ายมากๆเลยโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.